ซื้อเลยครับ ชอบตัวเดียว 901 ยังไงก็ชอบ 901 นั่นคนนั่งข้างหลังนั่น
ทำไมต้องมาถ่ายหน้าดู
ไม่ขาวยัดเยียด 90 เขาบอกถ้า 90 ก็ซื้อ 90 ผมซื้อ 901 เนี่ยแหละครับโดนยัดเยียดนั่นโดนคนข้างหลังเนี่ยเออเป็นจะถือบ่ ถูกจริงใช่ไหม 90 ชอบตัวไหนขอตัวเดียวงวดนี้
190
190 190 ใช่ไหม คิดว่าเลขงวดนี้มี 9 ไหม
เมื่อวาน
ฮะ
เมื่อวานมันถูก
มีจริงใช่ไหม
จริง
เอา 90
เออ
งวดนี้นะครับท่านผู้ชมซื้ออะไรก็ได้ ให้มี 9 กับ 0 ผมเนี่ยผมชอบชอบนะครับวันนี้เนี่ยลอตเตอรี่เขามาขายให้เนี่ย นี่ 90 มีไหม 90 มาโดนบังคับให้ซื้อโดนบังคับให้ซื้อนะครับ แต่ว่ามันโดนเลขที่ผมชอบชอบนะครับ ว่าน้องเขามาบังคับให้ผมซื้อนะครับ ผมก็ไม่รู้ละแต่ว่า ผมชอบจริงๆเลขตัวเนี้ย ไม่ได้โกหกไม่ได้เนี่ยนะครับ แต่ว่าดึงจริงๆนะท่านผู้ชมนะครับ ผมฝันเห็นในหลวงไม่ใช่ฝันเห็นในหลวงหรอกฝันเห็น ได้เงินแบงค์พันนะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9มีคนมายื่นเงินให้ผม ผมถูกหวยมา4 งวดซ้อนแล้วนะครับ4 งวดซ้อนแล้ว4 งวดซ้อนนะครับ แต่เอาจริง อันนี้เอาจริงนะครับ เอาจริงนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปถึงบ้าน ก็เดี๋ยวจะเอาไปโชว์นะครับ เดี๋ยวจะว่าผมสร้างสถานการณ์นะครับ คนอย่างผมไม่มีสร้างสถานการณ์นะครับ ไม่ถูกก็บ๊วยก็เจ๊งแค่นั้นแหละนะครับ แมนบอเออ <laughs> ถามเองตอบเอง นู่นนะครับ วันนี้เขาอยู่กันหลายคนอยู่นะครับนี่ นู่นนะครับ มีแต่คนกันเองเพราะต้องเกรงใจกันครับนู่นนะไม่ต้องเกรงใจกันเลยนะครับนี่น้องๆเขามาเยี่ยมเยียนนะครับ ไม่ใช่มาเยี่ยมเยียนหรอกมาขายถึงบ้านเลยนะครับ เออมาขายถึงบ้านเลยแต่ว่าผมชอบ 90 จริงๆ 90 แต่ว่าถ้ามันออก 90 เนี่ยเขาก็จะบอกว่าคนบ้าถูกหวยนะเลข 90 เนี่ย ผมบอกไว้เลยนะครับ เพราะว่าเลข 90 ที่ผมซื้อ 90 เพราะอะไร เพราะว่าผมได้โชคนะครับ ที่ผมถูกผมสังเกตมาเนี่ยหลายหลายงวดแล้วเนี่ย ผมจะถูกหวย ผมจะได้เงินเพราะเลขติด 9 นะครับ แต่ว่าถ้า 9 ไม่มา ถ้า 9 ไม่มาต้องระวังมันตีลังกาเลยครับ ถ้าตีลังกาเนี่ยผมกลัวอย่างเดียวก็คือตีลังกาเป็น 6เอาอย่าไปพูดไปหลายตัวนะครับ ถ้าพูดไปหลายตัวมันก็จะเลขหลายตัวอีกนะครับ วันนี้ก็ขอสาธุถ้าถูกรางวัลที่ 1นะครับ อันนี้มัน 24 ล้านนะครับ 24 ล้านเนี่ย ผมก็จะให้แฟนนั่นแหละนะครับ เอาให้แฟนนั่นแหละ เอาให้แฟนนั่นแหละ เพราะว่าผมก็เอาไม่เยอะหรอก ผมเอาแค่4 ล้านพอนะครับ ผมเอาแค่4 ล้านพอ ผมจะไว้ไปทำบุญนะครับทำบุญกับ โรงพยาบาลนะครับทำบุญกับโรงพยาบาลทำบุญกับผู้ยากไร้นะครับ แล้วก็จะบวชแก้บนด้วย ที่เหลือก็จะให้แฟนไปหมดเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ผมจะเอาไปทำไมหรอกนะครับ เงินนะครับ ไม่รู้จะไปทำอะไรนะครับ 9009แม่นบ่
แม่น
แม่น แม่นอยู่แต่ว่าหันหน้าหนี
แม่น
หันหน้ามานิดนึงก่อนเอาคนบอกว่า90หันหน้ามานิดนึง
เดี๋ยว
หันมาแน่
นะ
จะได้ซื้อแล้ว
ซื้อแล้ว
หันหน้ามานิดนึงก่อน
แม่นแค่นั้นแหละแม่น
ไม่เดี๋ยวพระลงโทษ
การลงโทษนะ เอาเร็วเอาหยิบจับให้หน่อยจับให้หน่อย0990เนี่ยนี่น้องเขาแบบ90คนขายลอตเตอรี่นะครับนี่คนขายลอตเตอรี่นี่ นะครับเขาเป็นคนขี้อายกล้องนิดนึงนะครับเขาเป็นคนอายกล้องสงสัยตาเขาจะเขนะครับเขาก็เลยไม่กล้ามองกล้องนะครับ <laughs> สงสัยคนขายตาจะเขนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับวันนี้ก็แซวน้องเขานะครับสงสัยแม่ค้าจะตาเขนะครับก็เลยว่าหนูไม่กล้ามองกล้องค่ะตาหนุ่มเขข้างหนึ่งนะคะ
ตาไม่สามัคคีกัน
ตาไม่สามัคคีแต่ผมซื้อจริงนะครับ ซื้ออะไรก็ได้901 109 190ชุด4ใบ24ล้านเดี๋ยวเลขหลายๆตัวเนี่ยผมได้มาแล้วนะครับแต่ว่ามีเลขอีกหนึ่งตัวนะครับที่ได้มาจากแยกพ่อขุนก็คือเขาว่าเม็ดเดียวเลย เม็ดเดียวเลยก็คือ04ไม่ต้องกลับเลยนะครับ04 0เนี่ยอยู่หลักหน่วย เอ้ยอยู่หลักสิบนะ0อยู่หลักสิบจะมาไม่มาเดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันโอเคสวัสดีครับไปแล้ว นะครับเขาจะได้นั่งดื่มกินข้าวกินอะไรกันนะครับเพราะว่าเขามันติดกล้องเขานะครับอันนี้ไม่ได้คนบ้านเดียวกันนะมีแต่คนบ้านเดียวกันนะครับมีแต่ไผ่พงศธรนะครับ แถวๆนี้นะครับคนบ้านเดียวกันนะครับ แค่มองตากันก็รู้จักกันแล้วนะครับเพิ่นแล้วนะครับไปแล้วสวัสดีครับ90จัดไปรวย